แต่ปัจจุบันนี้ค่ามะเรียนพี่แคทน้อยลงแล้วค่ะบริษัทพิชไมลยไลฟ์ได้พี่แคทนะคะพี่แคทเป็นโรคมะเร็งนะคะเป็นโรคมะเร็งระยะที่2อนะคะก็คือกําลังจะไประยะที่3แล้วก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ mm hmm. สำหรับโรคมะเร็งนะคะ พี่แคทเนี่ยมีอาการปวดท้องอย่างหนักแล้วก็มีประจำเดือนไหลออกมาไม่หยุดเป็นระยะเวลาเป็นเดือนๆเ,เลยนะคะในผลแลบเนี่ยก็มีค่ามะเร็งออกมาค่ามะเร็งค่อนข้างสูงมากแล้วตอนนั้นนะคะแนวทางในการรักษาะะของพี่แคทก็คือต้องผ่าตัดเลยนะคะตัดมดลูกออกทั้งหมดเลยแล้วก็ลอต่อมน้ำเหลืองพ คุณหมอเนี่ยนะกลัวว่าโรคมันจะลุนามไปที่อื่นนะคะก็ลอดต่อนุ่เหลืองและนี่ผลของการลอดต่อน้่เหลืองเนี่ยพี่แคทมีปัญหาก็คือว่าน้ำเหลืองไม่ไม่ฟโฟล์นะคะก็มีขาข้างซ้ายใหญ่กว่าข้างขวานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แคทเป็นคนเป็นคนพิเศษมีขาสองข้างไม่เท่ากันนะคะมะเร็งนะคะคุณหมอก็ผ่าตัดไปแล้วนะคะแล้วก็ คุณหมอจะให้ครีโมแล้วก็ฉายแสงแต่พี่แคทไม่เอานะคะเพราะว่าพี่ไม่อยากให้ครีโมและฉายแสงแต่สําหรับโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะคะคุณหมอให้ทานยาแก้ปวดกับผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าครั้งแรกเพิ่งผ่าตัดในเรื่องมะเร็งนะคะพี่แทก็เลยไม่อยากที่จะผ่าตัดอีกก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่แทก็ทานยาแก้ปวดตลอดชีวิตเลือกทางเลือกไม่เลือกในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะคะ ได้พบว่าสารเรซัวรัลมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ในทางด้านการแอนตี้ออกซิเดชันแล้วก็ช่วยยับยั้งการอักเสบของเซลล์อันนี้นะคะพี่แคทก็เลยตัดสินใจทานรีเซิฟนะคะแคททานรีเซิฟวันละสี่ซองระยะเวลา4เดือนพี่แคทเนี่ยนะคะไม่ต้องทานยาแก้ปวด สําหรับโรคข้อเข่าเ,าเสือ่อมแล้วค่ามะเร็งของพี่นะคะก็ลดลงเหลือต่ํากว่า12อีกอันนี้เป็นอะไรที่พี่แคทมีความสุขที่สุดนะคะเหมือนพี่แคทได้ชีวิตใหม่กลับมา reserve เ,เนี่ยช่วยพี่แคทให้พี่แคทมีความสุขสุขภาพดีเช่นนี้ reserve is my life